โอเคครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมฟอร์ดนะครับ
นักรบในตำนานทุกคน ใต้อาณัติข้า
วันนี้นะครับมันมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ คือกิจกรรมไล่โจมตีโจโฉนะครับ แล้วผมก็เก็บสะสมมา ได้52อันนะครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกัน52อันเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอทำปกคลิปก่อน โอ้ย ก็ช่วงนี้ก็ไม่สบายนะครับไปเที่ยวมา แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะไปตรวจมาแล้วไม่ได้เป็น โอเคครับ เราสุ่มฟรีไปก่อนนะครับ5ครั้งเอื้อ โอ้โหออกเลยนะครับ เสื้อคลุม เสื้อคลุมมารัวๆเลยครับผม
สนามรบเปรียบเหมือนสนามเด็กเล่น
หีบถุงทอง อ้าวหีบเสกทลายทัพโอ้โห เกือบว้าวเมื่อกี้เกือบว้าว เดี๋ยวสุ่มฟรีไปก่อนอีกเอ้ยไม่ใช่สุ่มฟรีสุ่มแบบ1ครั้งนะครับผม โอ้โหไม่ออกเลยครับ โอ้โห เราลองสุ่ม 10 ครั้ง
ไม่อยู่ในบังคับบัญชาของกองทัพปีศาจ
ได้อะไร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 
ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้
โอ้โหไม่แตกเลยครับผม ไม่มีชุดแดงแตกเลยครับผม สุ่มไปอีก1ครั้งครับผม เราจะกดรัวๆเลยนะ
เดี๋ยวเลี้ยวอยู่นี่แล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูนะครับดูนะครับเกลือครับ เกลือครับผม เกลือจัดๆเลยครับ โคตรเกลือเลยครับคุณผู้ชม ดวงไม่มีเลยเดี๋ยวเราจะยิงแบบช้าๆนะ อีกครั้ง ต้องออกแล้ว ออกมาสิ โอ้โหไม่มีออกเลยครับผม แหม่ดวงวันนี้ไม่มีจริงเลย เราสุ่มแบบ10ครั้งไปเลย
ข้าเป็นชายรูปงามที่สุดในปัตตภี
โอ้โห โอ้โห ไม่แตกเลยครับผม สุ่มแบบ1ครั้ง เกลือครับผม เกลือครับผม เกลือครับ เกลืออีกแล้วครับผม โอ้โหไม่ออกเลยนะครับดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ออกครับผม เราลองรีครับผมลองรี
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อาณัติข้า
เข้าไปทำอย่างอื่นรีครับ แล้วเข้ามายิงต่อครับผม โอ้โห โอ้โห เกลือแดกครับผม ไม่มีของดีเลย สุ่มแบบ10ครั้งไม่ได้ด้วย ขอดูตำลึงก่อนโอ้โหซื้อไม่ได้ด้วยตำลึงหมด สุ่มไป สุ่มไป สุ่มแบบรัวๆนะ ไม่ออกเลยครับ ไม่มีของดีแล้วครับผม โอ้โห เกลือจัดๆเลยครับ กิจกรรมนี้ เราไปดูร้านชุดแดงครับผม โอ้เรามีอยู่แค่27อันนะ ยังแลกสีแดงไม่ได้ โอ้โห ใช้48อัน เกลือจัดๆเลยครับผม
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ